เมื่อเวลาผ่านไปผู้คนบนโลกนี้ก็ทวีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ทำบาป แต่พระเจ้ายังทรงรักพวกเขาและอยากให้พวกเขาทุกคนมีความสัมพันธ์กับพระองค์ พระเจ้าทรงประทานบัญญัติ10ประการให้พวกเขาผ่านทางบุคคลคนหนึ่ง ยังจำได้ใช่ไหมว่าพระเจ้านั้นทรงสมบูรณ์แบบดีงามและบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นการที่จะอยู่กับพระองค์ได้นั้นเราเองต้องดีงามบริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบด้วย บัญญัติ10ประการสอนวิธีที่เราจะใช้ชีวิตอย่างถูกต้องกับพระเจ้าและบุคคลอื่นๆ พระบัญญัติบางข้อบอกไว้อย่างนี้ว่าอย่านมัสการบูชาพระหรือเจ้าอื่นใดหรือสร้างรูปเคารพต้องเคารพให้เกียรติพ่อแม่ อย่าพูดโกหก อย่าลักขโมย อย่าฆ่าคน อย่าโลภอยากได้ของของคนอื่น อย่าล่วงประเวณี แต่อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครที่จะทำตามบัญญัติเหล่านี้ได้ทั้งหมด ในอดีตทุกครั้งที่พวกเขาทำบาป พระเจ้าทรงอนุญาตให้พวกเขาสามารถสารภาพบาปและถวายเครื่องบูชาต่อพระองค์เพื่อเขาจะไม่ต้องถูกลงโทษได้ การถวายเครื่องบูชาคือการหลั่งเลือดของสัตว์ที่สมบูรณ์ไร้ตำหนิระหว่างที่พวกเขาถวายเครื่องบูชาเขาจะทูลขอให้พระเจ้าทรงยกโทษให้เขาและทำให้สัตว์นั้นตายแทนความบาปของพวกเขา โดยการหลั่งเลือดเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ความบาปของคนคนนั้นได้รับการยกโทษได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปใจของพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจต่อการทำบาปอีกต่อไปการถวายเครื่องบูชาของพวกเขากลายเป็นพิธีกรรมที่ไม่มีความหมายอะไรเลยพระเจ้าตรัสว่าเราเอือมระอาแล้วกับการถวายบูชาที่ไม่มีความหมายของพวกเจ้าพวกเขาตระหนักว่าโดยการพยายามจะรักษากฎเกณฑ์และถวายสัตว์เป็นเครื่องบูชาเหล่านั้นไม่สามารถนำพวกเขากลับมาหาพระเจ้าได้แล้วมีอะไรที่พวกเขาจะสามารถทำได้บ้างเล่า